สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ยักษ์น้อยบารมี ครอบครัว SRITHAPTHAI นะคะ วันนี้มาทำบุญตักบาตรนะคะ คุณแม่น้องฟิล์มน้องจิพ่อไม้หัวใจศิลป์นะคะ วันนี้พาบารมีมาทำบุญตักบาตรใส่บาตรวันเกิดกี่ปีแล้วคะ
5 ปีครับ
5 ปีแล้วนะคะ
บารมีครับอายุครบ5 ปีครับผม
อ๋อมีพ่อหนุ่มเสกมาด้วยนะคะ พ่อเสกมาใส่บาตรด้วยกับคุณพ่อเหมานะคะมาดูว่าบารมีจะทำยังไงนะคะ
นั่งลง
บารมี
สวัสดีครับสวยครับก่อนครับเดี๋ยวเอ้าเห็นไหมถวาย
สังฆทานนะคะ
ครับครับก็ไปไอ้เนี่ยคืนกว่าเฮ้าเก็บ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 ชุน
อ๋อมาดูโอ้
เก็บชุนเลย
หนักไปหนักไป
เก็บเก็บ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่หนักไป
ค่อยๆทำบารมี
ครับผม
สันวันเกิดนะ เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายๆนะครับ บารมี
เดี๋ยวลูกใจเย็น
เจ้ายักษ์น้อยถวายซองด้วย
ชุนเย้ลูกเอ้ยเก็บชุนเก็บชุนนี่ชุนเลยชุนชุนเลยชุนเอ้ยสาธุครับผม
เรามาทำบุญกันที่บ้าน 20 หลังนะคะ
สาธุ
นี่พ่อหนุ่มเสกรู้งานมากเลย
เอาลงลงเอาเป็นไงเอาตัวน้ำเร็วเอา
พอแล้วไม่ต้องหยิบแล้วไม่ต้องหยิบ
ความน่ารักความสนของเจ้ายักษ์น้อยนะคะ เห็นกล้วยแล้วอยากกิน
พี่กระบืนอ่ะพ่อพลายเด็กยัง
นะครับ
เดี๋ยวนะคะ ทีนี้พ่อพลายหนุ่มเสกก็จะใส่บาตรบ้าง
พ่อหนุ่มเสกเนี่ย
รอเล็กรอใหญ่นะคะ วันนี้มาทำบุญ
ครับก่อนครับ
คนนี้เก่งนะคะ คนนี้รู้งานแล้ว
นอนลงกันแล้วนอนลงกันแล้วลงลง
ตัวยาวนะคะ ตัวยาว
ไปทางโน้นเดี๋ยวบังบารมีหมดเลย
ตัวยาวกว่าจะนอนได้
ชูงวงด้วยคุณสูง
เย้
<laughs>
น้ำ
ก่อนน้ำอ่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมโตทินังเปตา
บุญไปให้แม่ด้วยละเด้อ
ติดให้แม่รัศมีนะวันนี้นะ
นังอุปกัปปติ ตังป
บุญกุศลในวันนี้ก็
เมวะสมิจ
ครอบครัว SRITHAPTHAI นะคะ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะ
ขออุทิศให้กับ
โชติ
คุณแม่รัศมี ที่ล่วงลับไปแล้ว
วาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาทานติอายุวโนสุขัง
ครับสาธุก่อนสาธุ
อนุโมทนาสาธ
ุ สาธุสาธุอีกสาธุ อีกสาธุให้แม่รัศมีเด้อ ลุกขึ้นแล้ว
หน้าบอนสิ เกิดงานแห่บน
สวัสดีลุงสวัสดีลุงปู่กันเร็วเสียงเขาเสียงด้วย เสียง
โอ้เสียงไม่มีเลย
เสียงอีกเสียงไหมเสียง
อันนี้นะครับ
ครับผม บารมีรอไหมครับเอา บนสูง action บนสูง action สูง สูงยืนสองขายืนขึ้นสองขาแล้ว ยืนขึ้นสูง ยืนหนึ่งสองสูง ครับผมรอไหมครับวันนี้เอามา หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะครับผม ก็จะวันนี้จะให้ใส่ชุดหล่อๆเท่ๆนะครับ แต่ดูเหมือน จะ <laughs> ตื่นๆนะครับไม่เคยใส่ครับผมอ่ะมาที่หน่อยเล่น เดินโชว์หน่อยเด้อมา เออ มา เออ เก่งเก่งเก่ง มา มา เออเอา เอามาเออเอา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 รอแล้วรอเอาเอาดิ เออนี่เออเอาเอาเออเอาเอาเอา เออเอามามาเอา เออเอา เออเออเอาเอา เออเอา เออเอา
สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ ก็
รีบเอาขามาอีก
ตอนนี้นะครับก็ พาไปดูนะครับ การเตรียมงานนะครับ
มาเออ
ของ งานวันเกิดนะครับ ลายบารมีนะครับ
ถอยถอย มานี่เร็ว
ดูนะคะดูบารมีไม่กลัวพี่เลยนะ
โอ้ไม่กลัวเลยครับถอย
ไปจับหัวเขาด้วย
ดุนถอย
บารมีไปจับหัวพี่ใจบุญเลยนะคะ
นี่ก็คือ
อ๋อ
พายบารมีครับ ฝึกใส่ชุดครั้งแรกด้วยนะครับ หล่อมากครับวันนี้
ครับผม รอไหมครับบารมีครับรอไหม
หล่อที่สุดครับ
มา
เดี๋ยวเราพาไปดูเค้กนะครับ โอ้เซอร์ไพรส์ครับวันนี้ เซอร์ไพรส์ อย่าเพิ่งขอดูก่อน โอ้โหครับ
มันดับหมดแล้วลูกมันล้ม มันไม่ติดหรอก
HBD บารมี
ไปเอาไปให้เลยไป จุดไฟไม่ได้มันลม
มันเป่าเหมือนเดิมเลยแม่
ไปเอาไป
นี่ครับอันนี้ก็คืออาหารโต๊ะจีนครับ
ไป พี่ฟิล์มไป
โอ้พี่ฟิล์มถือเค้กไปแล้วครับตอนนี้ ครับเค้กสวยมากครับ
ไอ้ที่ไหนไอ้โจ้
เค้กยิ่งกว่าคนอีกครับ
นี่นางกี้ถือไปป่ะนะ
เอ้า
เอ้ยนางก็ถือไปป่ะ
ริง ถือให้ บารมีหน่อยเร็ว
ช่วยกันร้องนะคะ
มาแล้วครับเค้กวันนี้นะครับ
สันวันเกิด เป็นเกียรติ
ดีใจไหมลูก ดีใจไหม วันนี้ได้เค้กนะครับผม เค้กอันนี้มาจากประเทศฮอลแลนด์นะครับเนี่ย
โอ้โห
ครับประเทศฮอลแลนด์ครับ FC คุณปุ้ย อยู่ประเทศฮอลแลนด์ครับ ฝากมาให้ลูกชายนะครับผม ขึ้นเครื่องมาเลยนะครับเค้ก ดีใจไหมลูกดีใจไหม
เครื่องมาจากประเทศฮอลแลนด์นะคะ
เดี๋ยวเรามาร้องอวยพร วันเกิด
ใจบุญ
ให้กับยักษ์น้อยพร้อมกันนะครับโอ
จะบอกว่าเจมมัวเยอะ
้ ใจบุญหันหน้ามาลูกหันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาอวยพรเนี่ยหันตูดได้ไง เอามา เอาพร้อมครับ Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you จุ๊บแก้มพี่ฟิล์มเร็วจุ๊บแก้มก่อน
อ๋อนะคะบารมีจุ๊บแก้มพี่ฟิล์ม
โอ้ ดีใจครับดีใจครับ
สุขสันต์วันเกิดนะเจ้าบารมีน้อย
เอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
ยกหัวยกหัว
Happy birthday to you
to you
เอาใส่หัวแล้วใส่หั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 ว
เออ
ดีใจไหมใส่หัวใส่หัว อ้าว
น่ารักนะคะ
Happy birthday to you
จุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่ด้วย จุ๊บแม่ด้วย
นี
จุ๊บแม่ด้วย
่
<coughs> โอ้ย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
นะคะความรัก ความผูกพันระหว่างคนกับช้าง
Happy birthday to you
ขอให้บารมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สูง สูง ขึ้นสูงเร็วสูง
ปิดคลิปได้มาปิดคลิป
สูงสูง
สำหรับคลิปนี้นะคะ
สูงเร็วสูง สูง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องครัวอาเจียงพายแก้วพายคำใบแล้วก็
สูงฮึบ อ้าวสุดยอดครับผม เดี๋ยวเราไป
ช่องแฟมิลี่สีทับไทย
กินเลี้ยงกันครับ เค้กสวยมากขอบคุณเจ้าภาพ
ฝากติดตาม กดแชร์กดไลค์
เค้ก สวยๆนะครับผมน่ารักมากเลยครับผม เดี๋ยวเราไปกินโต๊ะจีนอาหาร วันนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าภาพไปกินก่อนเลยอ้าว เจ้าภาพมาเจ้าภาพมา โอเค เอาจัดเลยลูกจัดเลย จัดเลยลูกจัดไป
เอาวิ่งมาวิ่ง
สุขสันต์วันเกิดนะโอ้โหอร่อยมากเลย
กันอันเดียวเลย
โอ้ อร่อยอร่อยอร่อย
มา
เออดูสุพรรษา
เอา
ใจบุญไม่ว่าใจบุญ
เอา
จะมีแม่วันจันทร์ พี่ต้นอ้อพี่ใจบุญ น้องพรรษาแล้วก็
ออกมาเลย มาออกไปไหนอีกมา
เจ้าภาพนะคะ น้องบารมีว่าดู เป็นภาพที่ เห็นแล้วมีความสุขมากนะคะเห็นช้างได้กินอิ่ม นี่ โต๊ะจีนอาหารช้างนะคะ
ระวังนะ
โอ้โหกินอย่างมีความสุขเลย นี่นะคะ อร่อยมาก
ครับวันนี้ก็ดีใจมากครับผม ได้ จัดวันเกิดให้ ลูกชายครับตอนนี้อายุครบ5 ปีแล้วครับผม อายุครบ5 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันที่1ก็ ลุยต่อครับวันเกิดของ โอ้คุณแม่ลืมครับลืมติดโบเพราะว่าตื่นเต้นมากครับผม ตื่นเต้นจัดงานวันเกิดให้ลูกชายเลยลืมติดโบให้ลูกสาวครับ
เตรียมของหลายอย่างเลยลืม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ติดทีหลังก็ได้ที่สวยครับโอ้สุพรรษาน่ารักมากเลยครับ
คลิปนี้นะคะขอ ทุกท่านทุกท่าน ช่องดูไอเดีย แล้วก็ช่องแฟมิลี่สีทับไทย
โอ้บารมี
ขอทุกท่านกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
ของวันเกิดวันนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้
ลูกใส่บาตรแต่เช้านะครับบารมีนะครับ
พวกเราชาวช้างทำคลิปดีๆนะคะ
คงจะอยู่บ้านแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
อยากมุดกล้อง
มา
ไปมาเนี่ยถ่ายให้มานี่ ไปเข้ากล้องทั้งสามคนไป
อันนี้ ลูกชายก็จัดวันเกิดให้แล้วครับเข้ามาครับ
น้องฟิล์มน้องตินะคะ
เดี๋ยวมีอะไรจะกล่าวกับ FC นะครับให้ตั้งใจทำคลิปให้ดูชมเอาทีละคนพี่ก่อนผมจะทำยังไงครับ
ก็ผมจะตั้งใจทำคลิปนะครับ ให้ FC รับชมกันนะครับ
ติดตามผมเยอะๆด้วย
ครับติดตามมาเยอะครับกดไลค์กดแชร์มาเยอะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคครับพี่ฟิล์มบ้างเอา จะตั้งใจทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู
ก็ จะตั้งใจทำคลิปค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร